เงินเดือนต่ำกว่าหมื่นห้าอย่าคิดไปซื้อรถ เห็นบางเต็นท์ก็พูด
ค่ะ
นะเซลกระแตของเรานี่
ค่ะ
เงินเดือนสักประมาณหมื่นสองหมื่นสามนี่
ค่ะ
ซื้อรถได้ไหม
ได้ค่ะ
เออไม่ไม่
ซื้อได้
ถ้า
คันนี้เลย
ซื้อได้เหรอของเรา
ได้
อ๋อเหรอปกติเห็นบางที่ก็บอกว่าต่ำกว่าหมื่นเงินเดือนต่ำกว่าหมื่นห้าอย่าคิดไปซื้อรถ
ได้ค่ะ เครดิตดีมารับคันนี้ไปเลยหมื่นสองเครดิตดีมารับคันนี้ไปเลยส่งหกพัน
อ่า ไปที่ไหนออกไม่ได้
ใช่
เงินเดือนหมื่นสองหมื่นสามมาหา
ค่ะ มาหาเรามาหาเรา <laughs> มาหาเรา
<laughs> เออเดี๋ยวจัดให้เห็นป่ะ
ค่ะ ค่ะใช่เดี๋ยวจัดให้คันนี้เลย
ไปที่ไหน ไปที่ไหนหมื่นห้าออกไม่ได้มาหามาหาไอ้เสมมาหาเซลแต่หมื่นสองออกได้
ใช่ใช่ ใช่ ได้เลย
หมื่นห้าออกไม่ได้แต่หมื่นสองออกได้
ได้เครดิตดีมาเลยค่ะ
<laughs> อ่ามาวันนี้
มารับคันนี้เลยค่ะค่ะมาเลยค่ะ
มา รีวิวแต่ละคันทีนี้เป็นรุ่นอะไรเซลแต่
อันนี้เป็น All New D-Max เอ้ย D-Max All New หนึ่งจุดเก้า
อ่า อ่า
เอส ปี สองพันสิบแปด
อ่า
สองพันสิบเก้า
อ่าสิบแปดกับสี่เก้า
ค่ะ สิบแปด กับ สิบเก้า
เลือกเอาจะเอาสีขาวหรือสีบอล
เลือกเอาใช่
ค่างวดบาทค่างวดบาท
ค่างวด หกพัน กว่าบาท
หกพันกว่าบาท
เครดิตดีไม่มีดาว
อ่าเครดิตดีไม่มีดาวก็คือฟรีดาวเอง
ค่ะ ค่ะ ฟรีดาวนั่นเอง
หกพันก็แสดงว่าค่างวดครึ่งก็คือหมื่นสองออกได้เลย
หมื่นสอง สองเท่าของค่างวด
ค้ำไหมต้องค้ำไหม
ไม่ค้ำ
โอ้ไม่ค้ำด้วย
ต้องเครดิตดีด้วยนะ เสีย เสียเกษมเสียเสียเกษม
<laughs> เออเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้มาวนนะนี่
ค่ะต้องเครดิตดีเด้
วนมานี่ก่อน
คุณให้เขาเบิ้งรถแน่
นี่เซลใหม่เซลใหม่เซลกระแต
ให้เขาเบิ้งรถแน่
เออมามามา
ค่ะ
มาเบ้ามาเบ้ารีวิวไปเซลกระแต
ค่ะ อ้าว โอ้ นี่เด้อ double cab งามแหละเนาะ
งามบ่
กริบเลย ภายในกริบเลยค่ะ เดี๋ยว
ภายในสวยๆเนาะ
ใช่ ภายในสวยๆเลยค่ะ ขับรถจังใดให้ไม่คือเก่าตั้งแต่ออกไปแดง
อ่า <laughs>
ขับจังใดก็ยังขับรถให้ไม่ให้ไม่ซ้ำนี่
อ่านี่เซลกระแตเป็นเซลมายี่สิบ
ค่ะ ใช่
ปีนะ
ใช่ค่ะ
อ่า <laughs> เซลไปอยู่อีซูซุมากี่ปีกี่ปี
ค่ะ แมน สิบกว่าปี
เอ็ม จี มากี่ปี
ห้าปี
อ่ามือสองมาอยู่กี่เดือน
ค่ะ สามเดือนค่ะ <laughs> สามเดือนบ่คิดว่าจะได้มือสองเนาะ
<laughs>
คิดว่าจะเกษียณในรถป้ายแดงเลยเนาะ
อ่า
เออก็ยังได้มาอยู่อีหยังที่เฮาบ่คิดบ่คาดคิดน่ะเนาะ
อ๋อ อ่า
ใช่
แล้วผิดกฎหรือเปล่าเนี่ยรับเงินเดือนสองทาง
บ่ <laughs> ยังมันฮอด
โอ้ย
ท่านฮอดยังมันฮอดเลย โอ้ยเกือบรับบ่ทันท่านฮอดเด้อค่ะท่านฮอดเด้อ
โอเคโอเค
โอ้ยเนาะยังมันฮอดก็แต่ใกล้ๆแล้ว เออแค่ใกล้แค่ใกล้เคียง
นึกว่า รับเงินเดือนผู้สูงอายุด้วย
ยังยังท่านฮอดแต่เกือบฮอดแต่เกือบฮอดยังสาวอยู่โถ
อ๋อยังนะอ๋อยังสาวอยู่ยังสาวอยู่ อ่ะล้อล้ออะไรเซลล้ออะไร
เอ้ย ดูดิโหล้อแม็กค่ะ
ล้อแม็กจัดให้ใหม่เลย
ล้อแม็กค่ะ ใช่ จัดให้ใหม่ๆเลยค่ะ
อ่าที อีสามเจ็ด กันชนหลังด้วย
ตามนี้เลย มีกันชนหลังด้วย
ผมมันล้อแม็กมันคือจังผู้เฒ่าได้ใส่กันชนหลังออกแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยแสน ห้วยมันบ่คือผู้เฒ่าดอก บางคนเขากับสอบบ่คือกัน
เหรอ
บ่สันเฮาก็แย่งกันเลยติเออ แต่รถเฮามีให้เลือกหลายเฮาจะสอบแบบนี้บ่กันชน
อ๋อ อ่า
ท้ายคือว่าจะสอบแบบสันเลือกเอาเลยค่ะสีขาวคือว่าสีบอลเงิน
เลือกได้เลย ถามเรื่องส่วนตัวหน่อยได้ยินข่าวว่า
อ้าวอีกแล้ว โอ้ยขายรถได้นี่โอ้ยเนาะ
ได้ยินข่าวว่าเซลล์แต่นี่มีลูกสาวลูกสาวอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ บอมี
หรือลูกชาย
ลูกลูกชายไม่มีลูกสาว
อ๋อเซลล์แต่มีลูกชาย
นี่ที่มาตะลอมตะลอมนี่ว่าแมนหยังเด้จะง้อมาหาลูกสาวดีนะมีลูกชายเนี่ยโอ้ยเนาะ
อ่า แล้วทำงานอ่ามาเป็นเซลล์มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ตะลอมตะลอม ใช่
นะไม่เห็นไปเที่ยวไม่เห็นกินเหล้ากับเขาเลย
ค่ะ กินบ่เป็น
กินเหล้าไม่เป็น
กินเหล้าไม่เป็น
เห็นเซลล์คนอื่นเขากินเหล้ามีเซลล์กระแตนี่แหละที่ไม่กินเหล้า
ค่ะ
นะกินเหล้าไม่เป็น
ใช่เขามงเขามาก็ไม่ได้กินน้ำเขาดอกเพราะกินว่าเป็น
เหรอแล้วเลิกงานนี่ไปทำอะไร
เลิกงานกับเลิกงานกับโอ้มือสองเขานี่มีงานเฮ็ดหอดสามสี่ทุ่มมีลูกค้าโทรตลอดเด้อ
แม่นเหรอ
แมนอยู่เต็นนี่ปกติหาโมงหกโมงเลิกงานอยู่นี่ต้องโทรตามลูกค้าตลอดมีเบอร์โทรตามลูกค้าตลอดบอแมนลูกค้าเขามาใน
<laughs> เป็นอย่างรถพังหรือจะไหน รถลูกค้าพังหรือจะไหน อ๋อ
ลูกค้าสอบถามข้อมูลมาในเพจเฮา
อ๋อ
อ่าเขาจะมีเบอร์ให้ให้เซลล์อ่ะ
อ่า
มีให้สอบถามได้จนสามสี่ทุ่มหาทุ่มก็มีแมน
แม่นวะ ลูกค้ามือสองกับลูกค้าป้ายแดงลูกค้าอันไหนหลายกัน
โอ้ยมือสองอยู่นี่ละคล้ายคัก
<laughs> แม่นวะ
โอ้เออถ้าเกิดพ้น
ป้ายแดงนี่นอนมิดยันเลยวะ
โอ้ยนอนนอนเว้นก็ได้
เนาะสามมือได้ลูกค้าคนนึงบอกไหน
หา แมนหาโมงแรกเลิกงานก็ได้พักผ่อนมันแมนดีบ่ดี <laughs> ยังคิดอยู่นี่เด้ออันนี้เฮ็ดงานจนหอดสองสามทุ่มสี่ทุ่มก็มีค่ะใช่มีลูกค้าสอบถามมาตลอดเลยใช่ค่ะ
เออเหรอ อ๋อเหรอ อ๋อมีโทรตลอดเนาะ อ๋อแล้วนอกจากเฮ็ดธุรกิจอ่าเป็นเซลล์ขายรถแล้วมีธุรกิจอยู่บ้านนี่เฮ็ดอย่างอยู่บ้าน
ค่ะ เฮ็ดสวนนะค่ะ
อ่าปลูกสวนสวนนี่ปลูกอะไร
ปลูกยางอยู่ค่ะ
ยางพารา
ก็ปลูกอันนี้เพิ่งปลูกหมากไม้
อ่าหมากไม้ปลูกอะไรบ้าง
ผลไม้ไอ้ปลูกทุเรียนพวกบักเงาะอย่างนี้ค่ะบักซีดา
อ๋อทุเรียนเงาะฝรั่งบักซีดา
บักซีดาฝรั่ง บักซีดาเจ้าเจ้าหูจักบ่เสียบักซีดา
โอ้โหโหซีดา
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะมาฝากค่ะผู้ใดมาซื้อรถผู้นั้นจะได้กระเช้าบักซีดาได้บ่
อ่า อ่าได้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 ก็เป็นของแถมส่วนบุคคลอยู่แล้วของบริษัทเราจะได้หมูยอข้าวสารอันนี้มันเป็นของแถมส่วนบุคคล
เนาะเออเดี๋ยวจัดบักซีดาแมนหวานกรอบ แม่ ใช่แต่ว่ามาซื้อรถน้ำข่อยข่อยจะแถมบักซีดาอยู่แต่ว่าพ่อเจ้ากินแสบแล้วพ่อเจ้าเออแล้วเจ้าต้องมาซื้อข่อยเด้
มาซื้อคอยอีก นั่นน่ะเฮ็ดการค้าอีกอะ
มันหวานแสบเด้ผู้ใดอยากกินบักซีดาจะต้องมาซื้อรถ
อ่ามี มีสวนยางพารา
ใช่ค่ะ
มีสวนผลไม้แล้วแบ่งแบ่งในการใช้ชีวิตนี่คือแบ่งยังไง
ค่ะ บ่เคยได้เฮ็ดพ่อกับแม่เบิ่งให้ค่ะใช่ใช่เบิ่งเพิ่นเบิ่งให้มาตลอดก็บ่เคยได้เฮ็ดกับแค่ไปไปแนมๆไปแซมๆไปค่ะ
เราดู อ๋อ อ๋อพ่อแม่ แล้วกรีดยางเงี้ยน่ะกรีดยาง กรีดยางใครกรีด
คนงาน
อ๋อมีคนงานกรีดด้วย
แล้วก็แบ่งกันห้าสิบห้าสิบมีคนงานกรีดให้ค่ะบ่ได้กรีดเองหรอกค่ะ
อ๋อ นะ มีกี่ไร่ทำอยู่กี่ไร่
หลายอยู่ค่ะ
ประมาณประมาณ
ยี่สิบกว่านี่แหละค่ะค่ะค่ะ
ยี่สิบกว่าไร่ยี่สิบกว่าไร่นี่เป็นมรดกของพ่อของแม่หรือว่าทำงาน
ใช่ใช่ ของเราเอง
เปล่าถามยี่สิบกว่าไร่นี่คือเราทำงานหาเงินมาด้วยอาชีพเซลล์หรือว่าของหรือว่าขอพ่อขอแม่มา
ใช่จากอาชีพเซลล์ จาก อ่าเฮาหาเงินมาจากอาชีพเซลล์แต่ว่าถ้าเกิดเฮาหามาจากอาชีพเซลล์เฮาเฮาเฮาเฮ็ดบ่ได้ถ้าบ่มีพ่อมีแม่เฮ็ดให้
อ๋อ
พ่อแม่เฮาก็เป็นคนเฮ็ดให้หาคนงานหาดูแลใส่ปุ๋ยหาคนงานน่ะเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังเลย
อ๋อ ก็คือเราอาชีพขายรถแบบนี้แหละเราได้เงินมาเราไปทำอะไรซื้อที่ซื้อทาง
แม่นเฮาเฮ็ดมาตลอด เฮาก็แม่นเฮาก็ซื้อที่ซื้อทางใส่ใจในครอบครัวเฮาน่ะจ้ะ
อ๋อแล้วก็พ่อแม่ดูแลที่อะไรแบบนั้นอ๋อ
ใช่ใช่เพราะก็ได้ใส่ในครอบครัวเฮาพ่อแม่
อ๋อ
ค่ะพี่น้องได้ใส่
นี่นี่คือเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับอ่าวัยรุ่นน้องๆหนูๆนะที่จบเรียนใหม่ๆกำลังก้าวเข้าสู่อาชีพเซลล์นี่พี่เขาทำงานมายี่สิบกว่าปี
ค่ะ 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 ใช่
นะแล้วก็ได้เงินมาไปซื้อที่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 
เฮาก็เอาไปลงทุนเนาะเอาไปลงทุนเพราะว่ามันมีจังหวะของชีวิตที่เฮามีลูกมีเต้ามีครอบครัวมันต้อง
ลงทุน อ่า
มันน่ะต้องใส่เงินสูง
อ่า
เฮาก็ต้องวางแผนในการลงทุนก่อนเพราะว่าไอ้ขายรถนี่มันมันน่ะบ่ได้ได้ตลอดมันก็มีช่วงขึ้นช่วงลงอะค่ะ
อ่า แล้วกี่ปีถึงจะเลิกขายถึงจะกลับไปทำสวนอยู่บ้าน
ก็อยู่ไปเรื่อยๆแหละเมื่อยใช่ใช่ใช่ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนั่นแหละ
อยู่ไปเรื่อยๆเนาะ เออแต่ว่าบั้นปลายชีวิตนี่ก็คือสบายแล้ว
ก็สบายก็คือตายนั่นแหละค่ะถ้าบ่ตายก็บ่ได้สบายนำเขาหรอก <laughs>
<laughs> อ่ะ ดูรถต่อ
แต่ก็หัว เชียร์ให้ตายเชียร์ให้สบายคือจังได
ผ่อน ผ่อนหกพันนะทั้งคู่เลยนะ
อันนี้อันนี้ผ่อนคลายค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็แม็กคือกันนะคะลูกค้าเนาะ
อ่าอ่าสามแสนกว่าบาทนะ
สามแสนกว่าบาท
ค่างวดหกพันเงินเดือนหมื่นสองก็ออกได้
หาได้อยู่ไสนี่ปี ปีสิบแปดสิบเก้าค่ะค่ะก็ต้องสู้ชีวิตเนาะทุกคนนั่นแหละเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนำเนาะ
โอ้นี่เซลล์สู้ชีวิตจริงๆเลย นะ เซลล์สู้ชีวิตมากเลย นะ
มาซื้อรถเฮ้าแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดอาชีพได้เพราะราคามันบ่สูง
อ่า
ถ่ายรูปหน่อยสิ
อ่าได้มามามาถ่ายรูปถ่ายรูป
ค่ะ อ๋อถ่ายรูปเลยค่ะค่ะอ้าว เอฟ ซี มาถ่ายรูป
ได้หวยเลขอะไรพวกเนี้ย
เออไม่รู้เลย
ค่ะ
มามามาถ่ายรูป
อ้าวลูกค้าอ้าวแฟนคลับมาถ่ายรูปพอดีโอเค
เอฟซี หน่อยดิ มาจากไหน
ตาพญานี่เอง
อ่าถือกล้องไว้ถือกล้องไว้
อย่าเพิ่งปิดนะ
ค่ะ
ถือกล่องไปก่อนเอาท้ายรูปก่อน
ค่ะ ขออนุญาตให้ให้ให้แฟนคลับถ่ายรูปกันเด้อค่ะค่ะลูกค้าก็ขอมาถ่ายรูป
เอาโทรศัพท์มา
มวนกุ๊บ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์เปิดกล้องก่อนเปิดกล้องก่อน
เอากล่องมา เดี๋ยวหน่อยเอากดให้ลูกค้าหน่อยเร็วเร็วเร็ว
ว่าจะมาเอามอเตอร์ไซค์สักหน่อยไม่แถม
อ่า
ขอขัดจังหวะให้แฟนคลับถ่ายรูปในเด้อค่ะ
นะเออแถมเฉยเลย
ครับมันเป็นโปรโม
ค่ะ
เอา
ชั่น
กดกดหน่อยๆเออ
ค่ะ แฟนคลับเพิ่นก็หลายหลาย มาจากทางใดคะเนี่ย
อ๋อไม้กาพยา
ตาพระยา
เออเอาละเจ๊หน่อย โอ้ย
เยี่ยมจนเหงือกแห้ง
โอเค
มาจากตาพระยาลูกค่ะ
อ่า
คุณเกษมคุณปิยะเสียเกษมเสียปิยะมาจากตาพระยาจ้ะ
ไม่รู้เลย
มามากดต่อกดต่อเดี๋ยวผมจะไปจบคลิป เอาโทรศัพท์มา
โอ้จะเป็นปากแดงเนาะเสียเสียยาเนี่ยค่ะ
ขอบคุณ นี่ลูกค้ามาขอใช้รูปน้ำครับมาเบิ้งรถ
ค่ะ ค่ะค่ะมาเบิ่งรถน้ำมาขายรถน้ำ
นะเอามาคันนี้ อันนี้ต่อสองคันนี่ค่างวดเท่าไหร่นะ
ค่ะ ค่างวดหกพัน
หกพันเงินเดือนหมื่นสองออกได้
ใช่เงินเดือนหมื่นสองออกได้ค่ะ
อ่า
ค่ะรถปีสองพันสิบแปด
นะ
สิบเก้า
สิบแปดกับสิบเก้านะ
ค่ะราคาสามกลางๆ
อ่าสามแสนกลางๆ
สามแสนกลางๆเครดิตดีฟรีดาวเลยค่ะ
อ่า
ค่ะย้ำเครดิตดีฟรีดาวเนาะถ้าลูกค้าสนใจ
นะต่างจังหวัดซื้อได้บ่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดซื้อได้ค่ะ
อ่าเหนืออีสานกลางใต้ได้หมด
ซื้อได้เหนืออีสานกลางใต้ได้เบิร์ด
อ่า
เฮ้าไปเฮ็ดเอ่อเฮ้าอ่ะเพชรสัญญาให้ฟรีส่งฟรีค่ะก็คือลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามเขาได้เลยเนาะขอเพจเฮ้านี่ก็คือจองจองฟรีเฮ็ดสัญญาฟรีนะคะ
อืม อ่า อ่า
ต้องย้ำว่าจองฟรีเฮ็ดสัญญาฟรีค่ะบ่มีค่าใช้จ่ายบ่มีค่าใช้จ่าย
อ่าอ่าสน สนใจสองอันนี้โทรหาเซียวแต่ได้เบอร์โทรไหน
ได้เลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด สาม สอง สาม เก้าค่ะ
อ่าแอดบ้านเขียวได้ปะ
ได้ค่ะแอดบ้านเขียวมาได้เลย
เบอร์นี้ก็ได้นะ
ใช่ค่ะเบอร์นี้หรือว่าแอดบ้านเขียวมาได้เรามีเซลล์ดูแล
โอ้ อ่า
ค่ะ
ก็เจ้านี่แหละดูแล
ก็คือให้ความรู้ คอยก็ได้ คนอื่นก็ได้เฮาให้โอกาสทุกคนนั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าเฮาก็มาเฮ็ดงานเนาะ เออเฮาก็อยากได้เฮาก็อยากให้ทุกคนมีโอกาสอืม
เซลล์คนนี้มีคุณธรรมมาก
ค่ะ ให้โอกาสทุกคนเนาะ
โอเค
ขึ้นมาก็บ่ต้อง เพราะว่าเซลล์เฮาหลาย ถ้าเกิดสะดวกถามหาไผก็ได้เบิดเด็กได้คือกันนั่นแหละอืม
อ่า ผู้ใดมาอยู่นี่ถามหาเซลล์ซื้อหยัง
กระแตค่ะ
เออเซลล์กระแต
ถ้าเกิด ถ้าเกิดบ่อยู่กับเบิ่งนำไผก็ได้ เพราะว่าทุกคนก็มีก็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 สามารถให้ข้อมูลได้ หาหาข้อมูลให้ได้คือกันค่ะ
อ่าหาข้อมูลได้กัน
ค่ะค่ะ
โอเคมื่อนี้ไอเสียมกับเซลล์กระแตไปแล้วครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ